และนี่คือแม่ตอนที่หนึ่งลูกจะนอนขี้เกียจไปถึงไหนนี่มันกี่โมงกี่ยามนะฮะตื่นเดี๋ยวนี้ตามแม่มาจะให้ดูอะไรสักหน่อยแม่เคยเตือนกี่ครั้งกี่หนแล้วทำไมไม่จำเดินมาเร็วๆอย่ามัวอาจญาติอยู่จริงๆแม่ไม่อยากจะบ่นเลยนะแต่มันอดไม่ไหวจริงๆมานี่เลยมานี่มานี่ ที่พื้นนั่นมันอะไร รู้ไหมว่าใครเป็นคนทำความสะอาด
Y'all mind if I hit that?
และนี่ความรู้สึกว่าคุณต้องการคุยกับชาวต่างชาติและเพื่อนบอกศัพท์ให้คำนั้นใช้ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมอืมใช่ใช่โอเค
僕のチンチンは小さい。 What the fuck, Brian?
สาม สอง
เอาเลยเอาเลยพร้อม
เอาเลยกูพร้อมประจานแล้วไหนลองใส่แว่นดิ โอเค ย่าเอาชนะเว้ยแม่งเอ้ย
โหยมึงกากว่ะ
มึงล้อกูใช่ไหมเก็บจบแต่คนไม่จบเลย หญิงไง ก็จะ เออ เชี่ยเหรอเนี่ย เขย่าอยู่นี่ห้ามหยุดแต่ว่าถ้าเขย่าแล้วมันจะเขย่า โอเคเขย่าก็เขย่าวะ อ่ะเด็กๆมากินนมมา แบ่งๆกันกินนะ ฮึบเจอโอ้ยไข่กูอ๋อหาสายน้ำแจ่มชุดบิกินี่เอาจาก กูถึงกับแพ็คกระเป๋าบินกลับบ้านเลยหลอนสัตว์โอ้มีโปเกมอนอยู่แถวนี้ด้วย นั่นมันตัวอะไรวะนะ ฉันคือปิกาจู อ่าอากาศช่างแจ่มใส มึงเลิกทำเสียงแบบนั้นนะ กูบอกให้มึงเงียบ ถ้ามึงยังไม่หยุดกูจะล่อฟันมึงออกทั้งปากเลยโอ้โหโคตรน่ารักอะเจ้าเฮ้ย เนี่ยเนี่ยไว้ก่อนหนึ่ง สอง สามและนี่คือแม่ตอนที่สอง เอาเท้าออกสิเอาเท้าออก หลบไปไกลเลย ทำไมห้องมันถึงได้สกปรกอย่างนี้เนี่ยให้ตายสินั่นลูกเห็นไหมลูกเห็นอะไรนั่นน่ะเห็นอะไรนั่นไหมมีอะไรอยู่ที่พื้นน่ะวันวันอาจจะเล่นเกมทำไมลูกถึงไม่คิดจะช่วยแม่ทำความสะอาดบ้างอะตามแม่ไปดูใกล้ๆนี่ ดูนี่ดูนี่ไอ้ขาวๆที่อยู่ที่พื้นนี่มันคืออะไรตอบมามันคืออะไรมันคือขยะทำไมไม่เก็บไปทิ้ง ลูกคุณจะได้เลิกเล่นเกมและหันมาทำความสะอาดบ้านหนีแล้วทุกคนเอเลี่ยนบุกมันมาแล้ว คริส มึงได้ยินใครเรียกกูหรือเปล่าวะหรอเขาเรียกมึงว่าอะไรเขาเรียกชื่อกูอะคริสมึงลืมชื่อกูแล้วเหรอ เฮ้ยเบรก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  มึงทำบ้านอะไรของมึงไอ้นวัดเอาไปกิน ความเทพ
ล่าสัตว์เลย
และนี่ความรู้สึกเมื่อผู้หญิงงอนจะไปไหนก็ไปโอเคคุณจะไปจริงเหรอก็คุณไล่ผมอะมามาโอไม่ร้องอย่ามายุ่งกับฉันเรื่องของมึงออกไปเลย ที่รักผมไม่สนใจหรอกเขาจะห้ามปั่นจักรยานหรือเปล่าอะ ของขวัญวันเกิดสุดหลอน เธอรู้หรือเปล่าว่าปีนี้ฉันเตรียมของขวัญวันเกิดสุดพิเศษไว้ให้เธอด้วยนะ คืนนี้เธอจะได้หรรษากับสาวๆบนเตียง
โอ้โห
จริงดิตอนนี้เลยเหรอ
คืนนี้ใช่ไหม โอ้โหสาวแจ่มๆแน่เลยวะคืนนี้ขอจัดเต็มซะหน่อย
เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ
กูไม่อยากรู้จักได้ไหมเนี่ย
คนแรกชื่อโจฮันน่า
อืมขยับตรง
คนที่สองอีธาน
คืนนี้เย็ดแน่นอน
คนที่สามนั่นไบรท์
Happy Birthday
เอาซี่ไปเลย
ฮะเออเจ้า เออคือ
สุขสันต์วันเกิดนะ
เออเดี๋ยวนี่คุณให้ผมมาทำอะไรไอ้พวกนี้เนี่ยเออเจ้า
ฉันไปก่อนนะสายแล้ว
ไม่
และนี่คือความรู้สึกเมื่อซอสน้อยเกินไปสำหรับคุณ
โอ้โหกลิ่นหอมชวนหิวโอ้ยถึงบ้านแล้วเว้ยได้กินแล้ว วันนี้อยากกินนักเก็ตเลยจัดที่แม็กมาเซตหนึ่ง
โอ้โห นั่นไงซอสเปิ้ลว่ะ
อืมวันนี้จะได้จิ้มหนำใจแล้วเว้ย อืมมาเลยประเดิมคำแรก โอ้โหจิ้มซะเยอะ อืมฟินอาจารย์ เชี่ย ซอสหายไปไหนวะไม่หมดไวอย่างนี้วะเนี่ยแกะอันใหม่ดิ นะ มา อืม อาจารย์เฮ้ย นักเก็ตแม่งเหลือเพียบเลยแต่ซอสหมดไม่ไม่จริงไม่จริงซอสหมดอย่างนั้นเหรอแล้วกูจะจิ้มกับอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีซอสมะเขือเทศ ใช้มะเขือเทศยาใจไปก่อน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูเบนฟิลิป สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม นายเอาเจ็ตสกีมาไว้ที่ทะเลสาบได้ยังไงเนี่ย เอาทำไมจะไม่ได้อะนายจะฆ่าปลาทุกตัว ฉันผิดอะไรเนี่ย เงียบไปเลย
เฮ้ย
With the radio on turned up so loud that no one hears you screaming. Now you don't know what it's like when nothing feels alright. You don't know what it's like to be like me.